ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ จิตตนคร นครหลวงของโลก พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ตอนที่ 12 เครื่องปกปิดสัจจะในข่าวสาร ตัณหา108 สมุทัยมีวิธีการหลายอย่างที่จะผูกใจชาวจิตตนคร เพื่อที่จะเป็นผู้ครองใจของชาวจิตตนครทั้งหมดตลอดไป นอกจากพรรคพวกที่เป็นหัวโจกทั้งสาม ลูกมือคือทุจริตทั้งสามและพรรคพวกหัวไม้หัวมีดในลักษณะต่างๆอีก16ดังกล่าวแล้ว สมุทัยยังวางพรรคพวกนอกจากนั้น ยึดครองจุดสำคัญต่างๆของจิตตนคร เพื่อที่จะรักษาอำนาจของตนไว้ให้มั่นคง คือจุดระบบสื่อสารทั้งชั้นนอก5ชั้นและชั้นใน1ชั้น รวมเป็น6จุด เพราะระบบสื่อสารเหล่านี้ที่นำข่าวสารต่างๆเข้าสู่เจ้าเมืองจิตตนคร โดยปกติเจ้าเมืองนั้นจะติดต่อทราบเรื่องต่างๆได้ก็แต่โดยทางสื่อสารนี้เท่านั้น ฉะนั้นสมุทัยจึงใช้เครื่องมือทางมายาศาสตร์อย่างหนึ่ง เรียกว่าอารมณ์เป็นเครื่องแปลกปลอมปกปิด สัจจะในข่าวสารทั้งหลาย แต่แสดงเป็นอีกรูปหนึ่ง โดยแต่งตั้งพรรคพวกให้อยู่เฝ้าประจำระบบสื่อสารทั้ง6นั่นแหละ แห่งละ3คน ชื่อว่ากามตัณหา ความทะยานอยากในกาม คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ที่น่าปรารถนาพอใจ คนหนึ่ง ภวตัณหา คือความทะยานอยากเป็นนั่นเป็นนี่ คนหนึ่ง วิภวตัณหา ความทะยานอยากไม่เป็นนั่นเป็นนี่ คนหนึ่ง มีชื่อตรงกันทั้ง6แห่ง 3คนที่ประจำอยู่ที่ระบบตาเมือง ก็ผสมอารมณ์เข้าไปกับรูปต่างๆ 3คนที่ระบบหูเมือง ก็ผสมอารมณ์เข้าไปกับเสียงต่างๆ 3คนที่ระบบจมูกเมือง ก็ผสมอารมณ์เข้าไปกับกลิ่นต่างๆ 3คนที่ระบบลิ้นเมือง ก็ผสมอารมณ์เข้าไปกับรสต่างๆ 3คนที่ระบบกายเมือง ก็ผสมอารมณ์เข้าไปกับสิ่งต่างๆที่กายถูกต้อง ทั้งอีก3คนที่ระบบใจเมืองชั้นในก็คอยผสมอารมณ์เข้าไปกับเรื่องต่างๆอีกชั้นหนึ่ง รวมเข้าตอนนี้ก็มี18คนแล้ว แต่มิใช่เท่านี้ สมุทัยมีความรอบคอบมากกว่านั้น คือได้จัดให้ประจำการทั้งสามเหมือนอย่างจัดยามประจำทุกยาม คือประจำอดีตการ 18 คน อนาคตการ 18 คน ปัจจุบันการ 18 รวมเป็น 54 คน ดูก็น่าจะพอ แต่ยังไม่พอสำหรับสมุทัยผู้รอบคอบถี่ถ้วนเป็นอย่างยิ่ง ยังจัดไว้สำหรับประจำกำกับตนเอง 54 คน ประจำกำกับผู้อื่นอีก 54 คน จึงรวมเป็น 108 คน เรียกตามภาษาของชาวจิตตนครว่าตัณหา108 ฉะนั้นเจ้าเมืองและชาวจิตตนครทั้งปวงจึงได้รับข่าวที่ถูกอารมณ์เคลือบแคลงแล้ว เรียกได้ว่ามิใช่เป็นข่าวสารที่จริงแท้อยู่เสมอ เพราะสมุทัยได้วางตัณหา108ดังกล่าวยึดระบบสื่อสารทั้งสิ้นไว้ ทั้งชั้นนอกชั้นใน เจ้าเมืองจึงถูกลวงให้หลง คือให้เข้าใจผิดเห็นผิดอยู่เสมอ บางคราวก็แสดงความยินดีปรีดา อยากได้นั่นได้นี่ อยากเป็นนั่นเป็นนี่ บางคราวก็หงุดหงิดขุ่นเคือง ขัดแค้น อยากให้พินาศเสียหาย สุดแต่อารมณ์ที่สมุทัยและพรรคพวกส่งเข้ามา ชาวเมืองจิตตนครจึงมีจิตใจที่ดิ้นรนกวัดแกว่งอยู่เสมอ ไม่สงบ เป็นโอกาสให้หัวโจกทั้งสามเข้าสิงผสมได้โดยง่าย เพราะสมุทัยจัดให้คอยจ้องโอกาสอยู่ทุกขณะแล้ว ด้วยสังเกตเครื่องมือสำคัญคืออารมณ์และลอบเข้ามากับอารมณ์ทันที การปฏิบัติงานของสมุทัยและพรรคพวกทั้งปวงรวดเร็วยิ่งนัก เท่ากับความเร็วของจิตหรือความเร็วของแสงก็น่าจะเทียบได้หรือยิ่งกว่า อย่างไรก็ตาม ได้กล่าวแล้วในครั้งก่อนว่า อาวุธหรือผู้ที่จะปราบหัวมีดหัวไม้ของฝ่ายสมุทัยมีอยู่ คือปัญญา และปัญญานี้เมื่ออบรมเสมอ ก็เหมือนอาวุธที่คมที่ลับอยู่เสมอ ย่อมใช้การได้ผลดีอย่างยิ่ง คือฟันลงไปที่ใดก็ขาดลงไปที่นั้น ตัณหา108ก็สามารถจะทำลายให้สิ้นไปได้ด้วยปัญญาที่ได้รับการอบรมบริบูรณ์เต็มที่แล้วเช่นกัน แต่สำหรับชาวจิตตนครที่เป็นสามัญชน การอบรมปัญญาเพียงให้สามารถรักษาใจ ไม่ถึงกับให้ตกเป็นทาสของอารมณ์จนเกินไป พอให้มีความร่มเย็นเป็นสุขมากกว่าร้อนรนทุกข์ ก็นับว่าดีแล้ว และการบริหารจิตนี้คือการอบรมสติ อบรมปัญญา ให้เกิดทันและให้สามารถรักษาจิตใจหรือจิตตนคร ให้ไม่ถูกอารมณ์อันเป็นสมุนฝ่ายร้ายของสมุทัย เข้ามีอำนาจเหนือ จนถึงกับจะใช้อำนาจก่อให้เกิดความวุ่นวายเร่าร้อนได้เกินไป บ้านเมืองใดมีกำลังอาวุธบริบูรณ์ ย่อมจะป้องกันข้าศึกศัตรู มิให้รุกรานก่อความเดือดร้อนได้ฉันใด ผู้ใดมีกำลังอาวุธคือปัญญาเพียงพอ ย่อมจะป้องกันอารมณ์มิให้รุกรานก่อความเดือดร้อนได้ฉันนั้น การอบรมปัญญาตามแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงบริบูรณ์แล้วด้วยพระปัญญาคุณ จึงเป็นสิ่งที่ผู้ปรารถนาความร่มเย็นเป็นสุขพึงกระทำทั่วกัน หัวโจกทั้งสามนั้นเที่ยวหาพรรคพวกได้อีก7คน รวมเป็น10คนด้วยกันก่อน คือ 1 โลโภ ความอยากได้ของเขา 2 โทโส ความโกรธประทุษร้ายเขา 3 โมโห ความหลง ทั้งสามนี้เป็นพรรคพวกชั้นหัวโจกของสมุทัยอยู่แล้ว 4 มาโน ความถือตัว ดูหมิ่นผู้อื่น 5 ทิฏฐิ ความเห็นผิด 6 วิจิกิจฉา ความลังเลไม่แน่นอนใจ 7 ถีนัง ความง่วงเหงา เกียจคร้าน 8 อุทธัจจัง ความฟุ้งซ่าน 9 อหิริกัง ความไม่ละอายใจ ไม่รังเกียจต่อความชั่ว 10 อโนตตัปปัง ความไม่เกรงกลัวต่อความชั่ว ทั้ง10คนต่างไปหาพวกอีกคนละ150คน โดยมาจัดแบ่งเป็น150หมู่ หมู่ละ10คน ประจำนามธรรมและรูปธรรมของชาวจิตตนครทุกคนโดยครบถ้วน คือสมุทัยได้ศึกษาสรีรวิทยาและจิตวิทยารู้โดยถี่ถ้วนว่า ชาวจิตตนครทุกคนมีจิต89ดวง นับเป็นหนึ่ง มีเจตสิกธรรมที่เกิดในจิต52นี้เป็นส่วนจิต กับมีรูปที่เรียกว่านิพพานรูป รูปที่สำเร็จมาแล้ว18 พร้อมกับทุกข์4คือชาติชราพยาธิมรณะ นี้เป็นส่วนสรีระหรือรูป ตามคัมภีร์อภิธรรม จึงรวมเป็น75 แจกเป็นนามธรรม75 แจกเป็นรูปธรรม75 เพราะชาวจิตตนครทุกคนประกอบด้วยนามธรรม รูปธรรม รวมกันอยู่เป็นคนหนึ่ง จะแยกถือเอาเฉพาะอย่างเดียวไม่ได้ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อย จึงได้นับจำนวนเป็นส่วนละ75หน่วยเสียทีเดียว เพื่อที่จะได้ส่งพรรคพวกไปคุมเป็นรายหน่วยรายหน่วยละหมู่ คือตามที่ได้กล่าวแล้วว่าจัดแบ่งเป็น150หมู่ หมู่ละ10คนเพื่อควบคุม นามรูปที่แบ่งออกส่วนละ75เป็น150หน่วยนั้น กระจายกำลังออกคุมหน่วยละหมู่ทีเดียว ดังนั้น150คูณด้วย10จึงรวมเป็น 1,500 เรียกว่ากิเลส 1,500 เป็นพรรคพวกที่สมุทัยจัดไว้ให้มีหน้าที่ประจำกำกับภายในบ้านของชาวจิตตนครทุกคน ทุกกระเบียดนิ้วก็ว่าได้ ไม่ยอมให้ใครพ้นออกไปจากการควบคุมเลย จะคิดอะไร จะทำอะไร จะเดิน ยืน นั่งนอนที่ไหน ก็อยู่ในสายตาของหมู่ใดหมู่หนึ่ง แห่งกิเลสทั้ง150หมู่นี้ทั้งสิ้น สมุทัยจึงนับว่าเป็นนักการโลกที่สามารถมาก เพราะต้องการที่จะครองโลกทั้งสิ้นไว้ในอำนาจ ไม่ประสงค์จะให้ใครผู้ใดพ้นไปจากอำนาจของตนเลย ลองนึกเขียนรูปภาพภายในบ้านของชาวจิตตนครแต่ละคน ก็คงจะเป็นภาพที่เต็มยั้วเยี้ยไปด้วยกิเลสตัณหา เดินไปเดินมาสับสนอลหม่านอย่างบอกไม่ถูก บ้างก็ครึกครื้นรื่นเริง เต้นรำทำเพลง บ้างก็กริ้วโกรธ ด่าตี ออกท่ายักษ์มารต่างๆ บ้างก็นั่งโงกซึมเศร้า อยู่คล้ายกับโง่ดักดาน บ้างก็ซุบซิบวางแผนชั่วร้ายต่างๆ ดังนี้เป็นต้น ต่างแสดงออกตามสันดานของตนของตน108จำพวก หรือ 1,500 จำพวก ดูภาพแล้วน่าปวดเศียรเวียนเกล้าแทนยิ่งนัก ได้กล่าวไว้แล้วว่าอาวุธที่จะปราบพรรคพวกของสมุทัยในจิตตนครได้ผลแน่นอน มีอยู่อย่างเดียวคือปัญญา ปัญญานี้มีหลายขั้น ทั้งขั้นต่ำ ขั้นกลาง ขั้นสูง ก็เหมือนอาวุธที่มีคมที่ย่อมมีทั้งคมน้อย คมมาก คมที่สุด อาวุธที่คมน้อยก็ทำให้คมมากได้ ทำให้คมที่สุดได้ ด้วยการหมั่นลับอยู่เสมอ ปัญญาก็เช่นกัน ปัญญาที่อยู่ในขั้นต่ำก็อาจทำให้เป็นปัญญาขั้นกลางได้ ทำให้เป็นปัญญาขั้นสูงได้ ด้วยการหมั่นอบรมอยู่เสมอ อบรมมากและสม่ำเสมอเพียงไร ปัญญาก็ย่อมจะยิ่งสูงขึ้นได้เพียงนั้น ดังนั้นแม้เห็นโทษของพรรคพวกเหล่าร้ายของสมุทัย ต้องการจะทำลายให้สิ้นไปหรือปราบให้บรรเทาเบาบางลง ก็จำเป็นจะต้องใช้อาวุธคือปัญญาที่หมั่นลับให้คม คืออบรมให้เป็นปัญญาในขั้นสูงยิ่งขึ้นทุกทีอยู่เสมอ และการอบรมที่ถูกต้องจริงๆ ก็มีอยู่วิธีเดียว คือศึกษาพระพุทธศาสนาให้เข้าใจ พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สมควร แล้วปฏิบัติตามที่ทรงสั่งสอนไว้นั้น ปัญญาก็จะเพิ่มพูนยิ่งขึ้นเป็นลำดับ สามารถทำลายเหล่าร้ายพรรคพวกสมุทัย ผู้เป็นเหตุแห่งความทุกข์108 พันประการของจิตตนครให้ลดน้อยถึงที่สุดลงได้จริง ตอนที่ 13 สมุทัยใส่ความหวัง บังทุกข์ เก็บปัญญา บ้านของใครมีคนไปคุมอยู่เต็มไปหมดตั้งร้อยตั้งพันดังนี้ ดูก็น่าจะต้องกลุ้มใจไม่มีความสุขแน่ แต่กลับปรากฏว่าชาวจิตตนครไม่ค่อยจะมีใครรู้สึกว่าถูกควบคุมตัวแจ พากันเห็นว่าอยู่ในโลกก็ต้องมีความสุขบ้าง สิ่งสนุกสนานก็มีอยู่มาก สิ่งเจริญตาเจริญหูก็มีอยู่โดยรอบ นอกจากนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ชาวจิตตนครเรียกกันว่าความหวัง เป็นอาหารใจสำหรับชาวจิตตนคร เมื่อเกิดความอ่อนเพลียหรือขัดข้องขาดแคลนอะไรขึ้น ก็รีบบริโภค ความหวังไว้รองท้อง ทำให้กระปรี้กระเปร่าวิ่งเต้นไปได้คราวหนึ่งๆ ทั้งนี้เพราะสมุทัยได้มีวิธีครองใจของชาวจิตตนครอย่างแยบยล จนยากที่คนทั่วไปจะรู้สึกได้ จึงเป็นเรื่องที่น่าศึกษาว่าสมุทัยทำอย่างไร จะลองเล่าไปตามที่ท่านผู้รู้ได้บอกไว้ สมุทัยได้พยายามอย่างยิ่งที่จะปิดบังหรือบิดเบือนสิ่งหนึ่ง ที่เรียกตามภาษาของท่านผู้รู้ว่าทุกข์ ไม่ยอมให้ใครรู้เห็นทุกข์ได้เป็นอันขาด โดยใช้อุบายวิธีต่างๆที่ทำให้พากันเห็นไปในทางตรงกันข้าม ถ้าใครเห็นเป็นสุขไปได้ก็ถูกความประสงค์ของสมุทัยที่สุด สมุทัยใส่ความหวังคือความอยากเข้าไปในใจของชาวจิตตนคร พร้อมกับความเพลินและความติดใจยินดี และคอยป้อนสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์แก่ความอยากความติดใจยินดี โดยแทรกเข้าไปกับข่าวสารที่ผ่านทางระบบสื่อสารชั้นนอกชั้นในดังกล่าวแล้ว ชาวจิตตนครจึงพากันหิวกระหายต่ออารมณ์ต่างๆ เพลิดเพลินติดใจยินดีอยู่กับอารมณ์ต่างๆ สมุทัยใช้อารมณ์นี้เองเป็นเครื่องผูกใจชาวจิตตนครไว้ ให้พากันหวัง พากันเพลิดเพลินอยู่ตลอดคืน พรรคพวกของสมุทัยกี่ร้อยกี่พันที่พากันแฝงตัวคุมอยู่อย่างเงียบๆ และผลัดกันเยี่ยมหน้าออกมาบ้างเป็นครั้งคราว ชาวจิตตนครจึงไม่รู้ไม่เห็น เหมือนอย่างที่คนเป็นโรคมองไม่เห็นตัวเชื้อโรคตั้งพันตั้งหมื่นในร่างกาย ต่อเมื่อใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องจึงจะมองเห็น อันที่จริงเจ้าเมืองจิตตนครเป็นผู้มีอาวุธพิเศษอยู่หลายอย่างสำหรับปราบปรามข้าศึกศัตรูทั้งปวง เหมือนอย่างผู้ที่ปกครองบ้านเมืองทั้งปวงจะต้องมีอาวุธและกำลังต่างๆ จึงจะปกครองและรักษาบ้านเมืองไว้ได้ ถ้าเจ้าเมืองจิตตนครประสงค์จะดูให้เห็นพรรคพวกของสมุทัยทั้งหมด ก็สามารถจะเห็นได้ เพราะมีปัญญาเป็นอาวุธพิเศษอย่างหนึ่งประจำตน แต่สมุทัยได้ลอบเก็บปัญญานี้ไว้เสีย ทั้งเมืองจิตตนครจึงเต็มไปด้วยอารมณ์ ความหวัง ความเพลิน ความติดใจยินดี และความต่อสู้แย่งชิงอารมณ์กันต่างๆ เป็นโอกาสให้พวกหัวโจกทั้งสาม และพรรคพวก108จำพวกแทรกแซงกันอลหม่านไปหมด ผู้ศึกษาพระพุทธศาสนารู้พระธรรมของพระพุทธเจ้าแม้พอควร ถึงจะยังไม่มีปัญญาเห็นตามพระธรรมนั้นจริงๆ แต่ถ้าน้อมใจให้เชื่อบ้างว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นถึงบรมศาสดาที่ทรงสามารถตั้งพระศาสนาที่ใหญ่โตมั่นคงขึ้นได้ในโลก มีศาสนิกมากมาย อะไรที่ทรงสอนไว้ที่เราได้ศึกษารู้ย่อมเป็นความจริง เป็นต้นว่าทรงแสดงว่าสิ่งใดเป็นทุกข์ แม้จะยังไม่เห็นตามด้วยปัญญาของเราเองว่าเป็นทุกข์ กลับเห็นว่าเป็นสุข ก็ควรจะอาศัยความเชื่อเข้าประกอบ ให้น้อมใจลงรับไว้บ้างว่าสิ่งนั้นเป็นทุกข์จริง มิใช่เป็นสุขดังที่เราเห็น เมื่อยอมเชื่อบ้างแล้วว่าสิ่งใดเป็นทุกข์ มิใช่เป็นสุข แม้จะเกิดความหลง ความเพลิน ความติดใจยินดีในสิ่งนั้น ก็ย่อมมีโอกาสจะหยุดหลง หยุดเพลิน หยุดติดใจยินดีได้บ้าง แม้เพียงครั้งคราวเมื่อเกิดสติ เกิดปัญญา ถึงแม้ความไม่หลง ไม่เพลิน ไม่ติดใจยินดีในสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเป็นทุกข์ จะเกิดขึ้นเพียงครั้งคราวก็ยังดี เพราะจะเป็นเหตุให้หลงน้อย เพลินน้อย ติดใจยินดีน้อยลงได้ทุกที แม้มีความเพียรไม่ว่างเว้นที่จะทำให้น้อยลง กล่าวแล้วว่า ความหลง ความเพลิน ความติดใจยินดี เกิดจากอุบายแยบยลของสมุทัย ซึ่งเป็นหัวหน้าเหล่าร้ายยิ่งใหญ่ เมื่อทำลายเสียได้เพียงไร ก็เท่ากับทำให้ฝ่ายสมุทัยอ่อนกำลังเพียงนั้น ประเทศบ้านเมืองที่มีผู้ร้ายชุกชุม กับประเทศบ้านเมืองที่ไม่มีโจร ผู้ร้ายหรือมีน้อย มีความสงบและความร่มเย็นเป็นสุขแตกต่างกันเพียงไร ย่อมเป็นที่เข้าใจกันดีแล้ว จิตตนครก็เช่นกัน จิตตนครที่สมุทัยมีกำลังอ่อน กับจิตตนครที่สมุทัยมีกำลังเข้มแข็ง ก็มีความสงบและความร่มเย็นเป็นสุขแตกต่างกันเพียงนั้น บรรดาผู้มาบริหารจิตทั้งหลาย แม้มีความเพียรไม่ว่างเว้นที่จะปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ย่อมจะได้เป็นเจ้าเมืองที่มีปัญญา สามารถทำจิตตนครของตนให้ร่มเย็นเป็นสุขได้ยิ่งยิ่งขึ้นสืบไป กลับมาติดตามรับฟังจิตตนคร นครหลวงของโลก พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ